สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียง สื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำด้วยถ้อยคำชวนคิด แนวทางการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ชีวิตที่ได้ดี ควรมีสิ่งสำคัญคือ ผู้ฟังทุกท่านครับ เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสายสัมพันธ์เป็นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนในสังคม ดังนั้นหากเราต้องการที่จะมีวิถีชีวิตเส้นทางชีวิตให้มันได้ดีเนี่ย การมีสายสัมพันธ์หรือสร้างสายสัมพันธ์นั้นก็เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ต้องมีครับ จากนั้นตัวของเราจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีองค์ความรู้ ต่อด้วยมีความเชี่ยวชาญชำนาญการเฉพาะด้านค้นหาให้เจอ แผนงานประจำสัปดาห์ประจำวันที่ต้องลงมือปฏิบัติ การประชาสัมพันธ์ออกไปให้โลกได้รู้นั่นคือสื่อสารอย่างทรงคุณค่า ระหว่างการดำเนินชีวิตที่จะได้ดีนั้นหมั่นสร้างมิตรภาพใหม่ๆ รักษาสัมพันธภาพเดิมที่มีอยู่ ชอบหรือหมั่นสร้างโอกาสอยู่ตลอดเวลา สิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนั่นคือไม่หยุดยั้งการพัฒนาตัวเองครับ ทำไมสายสัมพันธ์จึงสำคัญในยุคปัจจุบัน จะเห็นได้ว่าคนที่มีการรู้จักกันมานานเนิ่นนาน คนที่มีความรู้สึกดีต่อกันมานานเนิ่นนานนั้น ทุกครั้งที่จะทำอะไรมักยกหูโทรหา มักติดต่อ ฉะนั้นครับคนที่มี connection ในภาษาอังกฤษเนี่ย หรือการเชื่อมโยงบุคคล หมั่นสร้างสายสัมพันธ์ไปทั่วผืนแผ่นดินไทยหรือทั่วโลก จะทำให้เรานั้นมีโอกาสได้ดีอยู่ตลอดเวลาครับ เมื่อสายสัมพันธ์ของเรามากมีแล้ว องค์ความรู้ก็ต้องมากมาย เพื่อมารองรับสายสัมพันธ์นั้นให้กลายเป็นธุรกิจ หรือการเสริมสร้างรายได้ ในขณะเดียวกัน ตัวเราก็ต้องค้นหาว่าแล้วความเชี่ยวชาญชำนาญการเฉพาะด้านของเรานั้นคืออะไร หากไม่รู้ให้ฝึก เมื่อฝึกแล้วก็ต้องมีการทดสอบทบทวนวิเคราะห์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มารองรับด้วยแผนงานประจำสัปดาห์ที่จะทำในแต่ละวันนั้นทำอะไรแน่นอนครับทำงานราคาแพง แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ออกไปให้ผู้คนได้รู้ การสื่อสารอย่างทรงคุณค่าจึงเข้ามาทำหน้าที่ และระหว่างนั้นครับทุกการเดินทางสร้างมิตรภาพใหม่ๆ ในขณะเดียวกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากมีโอกาสก็รักษาสัมพันธภาพเดิมๆ เห็นอะไรก็เป็นโอกาสด้วยการสร้างโอกาสขึ้นมาตลอดเวลา ทั้งหมดทั้งมวลครับต้องอยู่ภายใต้กรอบของการรักที่จะพัฒนาตัวเอง การฟังพูดอ่านเขียนจึงเข้ามาทำหน้าที่ได้อย่างทรนง วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต และขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดเวลา เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ